ณกลางป่าเขียวขจีที่เต็มไปด้วยแสงแดดอ่อนดอกไม้บานและสายลมเย็นมีฝูงมดกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่อย่างสงบสุขทุกเช้า พวกเขาจะเดินขบวนเก็บอาหารข้ามสะพานเล็กที่ทอดผ่านลำธารใสสะพานนี้คือทางสำคัญสู่แหล่งอาหาร มดดำเป็นผู้นำกลุ่มที่กล้าหาญและมีเหตุผลมดแดงระมัดระวังและรอบคอบ มดทองมีประสบการณ์และเปี่ยมด้วยปัญญาและมดจิ๋ว มดตัวเล็กสุดในกลุ่มร่าเริงสดใสแม้ยังเด็กแต่เต็มไปด้วยพลัง แต่แล้ววันหนึ่งท้องฟ้าก็มืดครึ้มลมแรงพัดใบไม้ปลิวว่อนเหล่ามดยืนตะลึงอยู่ที่ฝั่ง กับความแรงของพายุที่โหมกระหน่ำเข้ามา ฝนตกกระหน่ำน้ำในลำธารเชี่ยวกรากจนสะพานขาดกระจุยแม้ลำธารจะเล็กสำหรับมนุษย์แต่สำหรับมดแล้วมันกว้างใหญ่เกินไป เสียงคร่ำครวญดังขึ้น มดจิ๋วร้องไห้ด้วยความตกใจมดแดงคอยปลอบโยน ในขณะที่มดตัวอื่นนิ่งเงียบเพราะกำลังครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรดีทุกตัวสับสนสิ้นหวังและแยกย้ายกันไปคนละทาง ในช่วงเวลาอันมืดมน มดดำก้าวขึ้นมายืนบนก้อนหินสูง เขามองฝูงมดรอบตัวก่อนเปล่งเสียงมั่นคงว่า พวกเราอาจตัวเล็กแต่หัวใจเราใหญ่พอจะสร้างเส้นทางของเราเอง คำพูดนั้นจุดไฟแห่งความหวังขึ้นในใจของทุกตัว มดบางตัววาดแผนการบนพื้นดินด้วยกิ่งไม้ บ้างก็เสนอเส้นทางที่ปลอดภัยเสียงพูดคุยแววตาเปล่งประกายและหนวดที่ขยับไปมาคือภาษาของพวกเขา เมื่อการสร้างเริ่มขึ้นมดแต่ละตัวก็ต่างทำหน้าที่ของตนเอง มดเริ่มผูกใบไม้ด้วยเส้นหญ้าอย่างแน่นหนาตรวจเช็คความมั่นคงของโครงสร้าง แต่สะพานก็ยังไม่แข็งแรงพอทุกตัวทำงานหนัก ไม่มีใครหยุดพักจนในที่สุด สะพานใบไม้ก็ตั้งตระหง่านอยู่เหนือสายน้ำ มดจิ๋วผู้เป็นคนแรกที่อาสาข้าม เดินก้าวเล็กๆ ลงบนสะพาน มดจิ๋วเดินจนถึงอีกฟากโดยไม่หันหลังกลับ จากนั้นเหล่ามดก็ค่อยๆเดินข้ามทีละตัว เสียงหัวเราะของมดจิ๋วและเสียงพูดคุยของมดตัวอื่นๆ และสายตาภูมิใจของมดดำทำให้ทุกวันในที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความหมาย พวกเขาได้พบพื้นที่ใหม่อันอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพืชผลดอกไม้ และที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย พวกเขาสร้างรังใหม่ และยังมีเพื่อนมนุษย์ช่วยปกป้องพื้นที่ไม่รบกวนรังมดอีกด้วย พวกเขาอาศัยอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและความสามัคคีข้ามสายพันธุ์ เมื่อทุกชีวิตร่วมมือกันแม้แตกต่างก็สามารถอยู่ร่วมโลกนี้ได้อย่างสง่างาม มดแต่ละตัวไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่เมื่อรวมใจกันพวกเขาก็สร้างสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดได้สำเร็จ ความสามัคคีไม่ใช่แค่การทำงานร่วมกัน แต่มันคือการมองเห็นคุณค่าของกันและกัน และไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง